สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ เรื่องบ้านๆเกษตรชาวบ้านจ้าสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พามาดูวิธีการแพ็คต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราทำการตัดแต่งไป ในส่วนของคลิปนี้เป็นการแพ็คใส่ถุงถุงละ 10 กิโลกรัมนะคะ ตัวนี้เราจะขายเป็นแพ็ค ก็จะแพ็คประมาณนี้ อันนี้เป็นแอ้ในส่วนของการตัดแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเราเตรียมแพ็คใส่ถุง ดูวิธีการแพ็ค1ถุงบรรจุ 10 กิโลนะคะ จะทำการแพ็คใส่ถุงแบบนี้นะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นส่วนที่เราตัดแต่งไว้แล้วนะคะ เมื่อนำมาแพ็คก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้คือเตรียมส่งให้กับลูกค้าในต่อช่วงเช้า วันพรุ่งนี้นะคะ ช่วงตลาดเช้าวันพรุ่งนี้ ก็จะทำการแพ็ค มัดเรียบร้อยนะคะ บรรจุคือพร้อมส่ง พร้อมส่งเลย แบบนี้นะคะ แอ้ก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็นแอ้ฝักที่สอง คือกำลังสวยเลยนะคะ ก็จะทำการชั่งนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ในส่วนของการแพ็คต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ถ้าใครสงสัยก็สามารถ สอบถามคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะ ที่ช่องเรื่องบ้านๆเกษตรชาวบ้าน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะ กดติดตามเพจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเรื่องบ้านๆเกษตรชาวบ้านจ้า